จินนี่อยากได้ความใกล้เคียงคำว่าตาแข็งที่สุดแต่ไม่แข็ง get ปะ แต่เชื่อปะ ความคมกริบเหมือนขอบกระดาษ เอ สี่
จริงอะดูสิโอ้โหแบบอย่างนี้เลย
เราคือถึงหูตรงนี้
ใช
เราคือทุ่กคนทักหมดว่าแบบไปทำอะไรมาทัก
มามีคนทักมา
ค่ะวันนี้นะคะจินนี่ก็มา follow up หลังจากฉีด Botox Allergan หนึ่งร้อย unit ไปนะคะ หนึ่ง เดือน ก็รู้สึกว่าแบบประทับใจมาก ๆ เพราะว่าโจทย์ที่คุณหมอไว้ก็คือบอกเลยว่าคุณหมออาจจะแบบมีร้องไห้กระซิกกระซิกนะคะ เพราะว่าโจทย์ยากมากจินนี่อยากได้ความใกล้เคียงคำว่าตาแข็งที่สุดแต่ไม่แข็ง get ปะเราอยากได้ความแบบมีเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบสับแต่ต้องไม่โป๊ะคือเรียกได้ว่าริ้วรอยที่เคยมีร่องลึกเนี่ยหายไปเลยสำคัญคือ Nefertiti Lift ที่เก็บกรอบตรงนี้คือเทคนิคที่อื่นที่เคยทำมาไม่เคยมีคุณหมอท่านไหนเก็บถึงหลังหูนะนี่คือแบบเกาหลีเกาใจนะเทคนิคเนี่ยคุณหมอแพรวทำให้ได้และที่สำคัญคือที่คอแต่ที่เคยเป็นร่องลึกๆใช่ไหมตามวัยหน้าเนี่ยเราจะเก็บเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเธอไม่บำรุงคอเนี่ยมันโป๊ะมาก ถ้าเผื่อว่าคอแก่เท่ากับเธอแก่ แต่นี่คือทับใจไม่ไหวฉันก็คือย้อนวัยไปสิบปีเหรอนี่แค่เดือนเดียวเองนะประทับใจมากค่ะ